สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อก็ส่องน้องแทนเนาะ เมื่อนี้ค่ะพ่อน้องแทนซื้อเพอลงมาสองถุงพี่น้อง กับถุสองถุงกินถุงหนึ่ง ซื้อเพอมา แต่บ้านน้องเอิญ
หลีกเจ้าไปทางไหน เห็นแต่อยู่นี่
น้องแทน เห็นแต่หัวน้องแทน
นี่พี่น้อง กินข้าวเที่ยง
ลูกน้ำแม่นะเก็บมาไว้เด้อลูกเด้อ ลูกน้ำอีแม่นะเก็บมาไว้ แม่น้องแทนนะตัดผมพี่น้องเอ๋ย ฮอด ฮอดหลายหลาย เนาะเอาเอาต้นเพิ่นมาเพิ่นซื้ออันนี้ให้ร้านให้ร้านทรายเพิ่น ปีโป้ นั่นจะได้ลูกมาหาไอ้ตารางเด้อ จะสิกินยังพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนะ
สามสิบบาทพี่น้องตัวหนึ่ง
ก็สิสามสิบบาทกับพิเศษ สามสิบบาทนะพิเศษพี่น้อง ลูกศิษย์บหลาย ไปซื้อในลูกศิษย์หลาย
เดี๋ยว อย่างรอผู้แห่ง บ่มีผู้แล้ว
ฮอด ว่าในฝนตก เมื่อนี้ก็มาฮอดอีกแล้วเมื่อแรกยามฝนตกอีกอยู่เมื่อแรง เอามาลูกเอามาอย่าเอาไปทิ่มได้ อืม เอาใส่เออเอามาไว้มาไว้โอ้ ไปเอากระตุกหนังขึ้นมาไว้ กระตุกหนังตัวบางครั้งเอาไปนะ
เห็นยังครับ
บ่หัน บ่หันเห็ดกับมันนะลูก บักหลายเห็ดกับมันเด้อ
มันเป็นยังไงจากกัน
อิหยัง
จากมันเป็นอย่าง
มันสิเป็นหยัง สุดท้ายไม่เท่าเก๋ครับ บักหลายเห็ดกับมันลูก น้องแท้น่ะจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นไข่ เขาก็กินดำละคำสองคำ ส่งรุดแอวไปเลย เรื่องแอวไปเลยยางตายไปเลยส่งกัน
หรือห่างน้ำ
ยืนห่างน้ำว่าซะ แม่นเพิ่นยืนห่างน้ำ ส่งนะรุดแอวรุดอันแอวไปแล้วบ่อยู่แอวไปเลย ยางตายด้วยว่าน้องแทนจอยพี่น้องเลย <laughs> ก็ยางตายด้วยว่าน้องแทนจอย ของบ่ได้อยู่บ่ได้นั่งขนาดตัวเองไข่ตัวเอง ถ่ายอยู่กับบ่ได้อยู่บ่ได้นั่ง เออ อ้าว อืม เดี๋ยวก็อ้วนดอก ให้เพิ่นเศร้าถ่ายก่อน เพิ่นถ่ายยืดห่างหรือเพิ่นถ่ายยังถ่าย จะถ่ายยืดห่างหรือถ่ายยังกันแท้
อาจจะท้องเลย
ผู้ลางคนเพิ่นว่าถ่ายยืดห่างก็มีว่าซะ
เรากินบ่เบิดดอก แต่เราจะกินบ่กินเจ็ดร้อย
กินเด้อ มาเด้อพ่อ มามามา มาให้พ่อกินเพอพ่อ จะมาแต่ไส
ปากช่อง
จะไปยัง
โดนสิบพิง
ไปยังก่อน
กระโดดเพลง
ไปลง เพลง เพลงละพัน หรือหาสิบเพลงต่อ
เพลงละพัน เพลงละพันคนนะเปิดหลอดหนึ่ง กระโดดเจ็บขึ้น
เขายาพังอันนี้ยังมาพังอยู่
โอ้ย นะคุณนะอยากพัง
พยาที่มอมดังพี่
คือแล้วตัวเดียว มันแบ่งกันตาย
นี่นะ
นิดหน่อย
เอาไปข้ามนี้มา
แต่เราเป็นไปใส่ตู้ไว้ มันอยากไป
มันบ่ได้เอาไป
คุณ
มีบอก
มันก็ไปได้นะมันอยู่
มีข้างบนนะ
ประมาณนั้นค่ะ
หามหามหามมาแม่ลูกมาแม่ มามามา
เขา เขาก็บอกเก็บไว้
หนูบังหามได้ละไป
เนี่ย
ประตู มามามา
มันแต่บ่พอ
บังหามละไป
ที่โพด
หืม
เฮ็ด
เผ็ดจังเลย
เอ้ยเห็นแล้วนะ
โอ้ย
อาบน้ำคนเนอะ
ให้มันเละมันอันนี้ก่อน
อ่าตัวเราไปจูบน้ำจับนะ เอาไหมแม่
อืมไปกินมากเผ็ดบัด
ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ ช่องตะแว่นนะหาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนหาก็ยังบ่เห็น จะเพิ่นลงคลิปหรือลงเพิ่นลงหรือบ่ลงบ่ฮู้นำเพิ่น และก็ฝากกดติดตามช่องเพิ่นเนาะนำเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย